โมบายล้างจนบ่อเกลี้ยงเหรอเออมันได้ใช้พลังมาสนุกใช่ไหมล่ะแต่คือในนี้มันแบบว่า skill มันไม่ได้ใช้อ่ะ ตัวที่มันมี skill อะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบด่านนี้ไหมหรอ เอ้ยถ้าอันนี้ขั้น2เล่นได้นะด่านเนี้ยตัวเนี้ยถ้าไอชุดตัวเฮียนี่ขั้น2อ่ะเล่นได้นะแกลี่ นี่แหละขั้น2กันละ ไอที่นี่ไม่มองหลังด้วย เล่นได้ถ้าขั้น2ด่านนี้เล่นได้แล้วพังไม้เร็วอ่ะ เวลากดเดินปล่อยนิ้วแล้วยังไม่หยุดเดิน ไม่มีนะ เฮ้ยฮิวอ่ะ เกินไปเปล่า อุ้ย อ้าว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  เอาตรงๆนะ กูว่านะ แล้วเธอ <laughs> คิดว่ายากนะ ไม่รู้ดิมัน 4.6 เองอะ มันเดินแค่ 4.6 เองอะส่วนตัวคิดว่าน่าจะยาก อ๋อทำเชี่ยอะไรเดวิด อุ้มดิเฮีย คีย์บอร์ดกูจะพังไล่สัตว์กด spacebar ไม่ได้ คือ 4.6 นี่แม่งวิ่งช้าจัดนะเว้ยเอาตรง เดี๋ยวนะมึงไม่ติดเชื้อไม่ใช่เหรอมึงต้องกดตายยากด้วยเหรอแต่แก แต่นั้นย่องว่ะ ห้องปิดตาย แต่ห้องปิดตายป่ะ ห้องปิดตาย ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีเสาพังประตูเผื่อไว้ก่อน ใครมันปั่นเครื่องนี้วะ ไปเดินไปดิซอมบี้เจ็ดแม่มันอยู่ทางนู้นไอสัตว์เออ เอาไง อย่าหากูจะให้ซอมบี้ตีมึงมึงก็ต้องโดนตีเพื่อนอย่าฝืนเข้าใจป่ะเออ ก็กูจะให้ซอมบี้มันตีมึงอ่ะมึงก็ต้องโดนเว้ย อย่าฝืนน้องอย่าฝืนเชื่อพี่อย่าฝืน โอ้ยดึงขาอีกแล้ว เอาขากูไปแดกเลยไหมล่ะเป็นขาหมูอะไอสัตว์ เต่านี้ใช้โคตรคุ้มบอกเลยแขวนไป4 ทีได้มั้งนะ คือด่านนี้ตัวนี้เล่นได้นะถ้าเกิดเราได้ขั้น2เร็วอะ แต่ถ้าคนจุกเป็นมันก็จะแบบว่ามันจะไม่ยอมให้เราได้ขั้น2แน่ๆ คือมันจะเปย์ให้เรากด spacebar แน่นอนครับ คือตัวนี้มันพังไม้ไวมากเพราะฉะนั้นพอมันขั้น2ไวด่านนี้มันก็แบบ มันเล่นได้อะ มันไม่ได้แย่เท่ามันไม่ได้แบบโหดหรอกแต่มันคือมันไม่ได้แย่เท่ากับตัวธรรมดา วันนี้ผมไปกินเบสบีฟมา อร่อยจัด โอ้ยดึงขาอีกแล้ว killer ตัวไหนสนุกที่สุดสำหรับพี่หรอ น่าจะ Nurse นะครับ น่าจะ Nurse เนกับเลือดตัวไหนพาไม้เร็วกว่ากัน น่าจะ เลือก จังหวะพังไม้เหรอหรือว่าถ้าเกิดนับทั้งหมดเนเมซิสเร็วกว่าครับเพราะว่าเลื่อยมันต้องชาร์จเลื่อยแต่ถ้าเกิดนับจังหวะแค่พังไม้เลื่อยน่าจะเร็วกว่า get ปะ งงปะวะ งงปะไม่งงมั้งงงปะวะ